หนุ่มกรรชัยแชร์เคล็ดลับ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วทำไมยังหน้าเด็ก หล่อเป๊ะแบบนี้ ยกให้เป็นอีกหนึ่งหนุ่มหน้าตาดีตั้งแต่เด็กแถมยังโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาแสนนาน จนถูกขนานนามให้เป็นคาสโนวาตัวพ่อของวงการบันเทิง สำหรับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่ปัจจุบันเจ้าตัวนั้นผันตัวไปเป็นพิธีกร ผู้ประกาศข่าวตามช่องทีวีชื่อดังมากมาย ทำให้นานๆทีจะได้เห็นพี่หนุ่มเคลื่อนไหวทางโซเชียล และแม้ปัจจุบันหนุ่มกรรชัยจะอายุปาไป ห้าสิบเอ็ด ปีแล้ว แต่ยังดูหนุ่มสมชื่อไม่แก่ไปเลยสักนิด งานนี้หนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาเปิดเคล็ดลับหน้าเด็ก ยอมรับตรงๆว่าไปทำอะไรมาบ้าง ทำไมถึงดูดีไม่เปลี่ยน ก็มีกินอาหารครบห้าหมู่ตลอด ออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยเพราะไม่ค่อยมีเวลาว่างก็มีกินอาหารเสริมบ้าง ส่วนที่หน้ายังตึงยังเป๊ะขนาดนี้ ก็เป็นปกติเข้าคลินิกฉีดโบท็อกซ์หรือวิตามินบ้างเพื่อความหล่อ แต่ก็ได้เข้าแค่ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพราะเราใช้ร่างกายใช้หน้าตาตัวเองเยอะ ในการทำงานก็ต้องมีการบำรุง ดูแลให้สม่ำเสมอนั่นเองล่ะค่ะ